ปีนี้ก็ฝนดีมาก ปีที่แล้วแรงมาก ปีนี้ฝนตก มากกว่าทุกปีนั่นในรอบ10 ปีนะ บางปีมีน้ำตกจากหลังวัดเนี่ยมาตั้ง 3-4 รอบ มากที่สุดก็5 รอบ นะ โยมจะไปปีนน้ำตกก็ได้นะมันมี7 ชั้น สมัย หนุ่มพระหนุ่มๆก็ได้แล้วเรานี่ไม่ได้มันหนาวแล้ว <laughs> ไม่ สู้ความเย็นไม่ได้ นั่นเราไปดูว่า อยากจะไปดูว่าต้นน้ำตกมันอยู่ไหนมันมีแหล่งน้ำหรือเปล่า ปีนขึ้นไปข้างบน ไม่มี น้ำมันไหลรวมจากรากไม้ลงไป จากพื้นดินก็ซับลงไปใช่ไหมมันมีต้นไม้ใช่ไหมมันก็จะมีช่องมัน ก็ไหลมันรวมกันนี่แหละ จำนวนมากก็กลายเป็นแหล่งน้ำตก ไม่ถ้าเป็นเขาภูเขาที่สลับซับซ้อนมันถึงมีน้ำตกไง พอน้ำเก็บ ฝนตกมาน้ำเก็บลงใต้ดิน สำคัญอย่างนี้ น้ำก็มีน้ำตกจากนั่นในวัดเนี่ย ประมาณกว้าง4 เมตรนะน้ำเนี่ยแล้ว มันมุดลงดินไปเลยคิดว่าน้ำตรงนี้จะลงไปใต้ดิน ไปถึงมาบ้านมาบจันทร์อยู่ มันมุดหายไปเลย คงจะเป็นโพรงอยู่ข้างล่าง ถ้าน้ำดี ชาวบ้านก็บอกว่าวัดมาอยู่นี้มีต้นไม้เยอะชาวบ้านหมู่นี้น้ำสมบูรณ์ นะหมู่7เนี่ยหมู่6หมู่8ถ้าหน้าแล้งเนี่ย ตายเลย ของเราขาดแคลนน้อยที่สุดเพราะเขาลงเล่นเขา ไม่ถึงก็เป็นหินดีเป็นดินแข็ง เมื่อเก็บน้ำได้การเก็บ การทรัพย์เหมือนกับเราบริหารเงินทองเนี่ยเราก็ต้องมีเก็บ ที่เก็บ มีเก็บน้ำทำเกษตร เราต้องเก็บเงินทองทำธุรกิจอะไรเงี้ย นะมันธรรมชาติก็สอนเราถ้าเราพิจารณา น้ำก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปถ้ามนุษย์ไม่รู้จักและทำลายธรรมชาติ คือ คุณหมอคนนึงก็อธิบายว่า ถ้าเราทานเนื้อสัตว์มากๆสัตว์นี่มันทานพืชมากเป็น10 เท่าของมนุษย์มั้ง ยังก็ยิ่งทำลาย ต้นไม้อะไรไปมาก ก็ทำให้สภาพเกิดความร้อน นะยิ่งออสเตรเลียเนี่ย นะพวกวัวเนี่ย พวกวัวเนี่ยมันถ่ายมาเป็นมูลพวกนี้มันมีความร้อนทั้งนั้นเลย ทั้งจิงโจ้ทั้งอะไรก็ทำให้เรือนกระจก เกิดขึ้นมาก มีช่องโหว่คนออสเตรเลียเป็นมะเร็ง ผิวหนังเยอะก็แสงมาลง อาตมาก็ ไปออสเตรเลีย ทีแรกก็สนทนากับพระอยู่ ก็เดินไปชมวัดเขา เห็นมีโยมกำลังทำงานอยู่ก็เลยไปทักทาย เขาก็เลยถอดหมวกให้ดูกลายเป็นพระซะแล้ว <laughs> ต้องใส่ หมวกปีกออกมาอย่างนี้ ใส่ชุดกันแดดหมดเพราะที่เมืองเพิร์ธนี่ มะเร็งผิวหนังรุนแรง เนี่ยดูแล้วก็ ประเทศไทยนี่ อุดมสมบูรณ์แดดก็ไม่แรงเกินไป นะแรงก็ไม่แรงมาก อุทกภัยน้อยนี่เป็นเมืองจีนตอนนี้โดนหนักเลยเนี่ย นี่เขาบอกเราโดนทั้งหางนะเนี่ย เข้าไปตอนใต้ของจีนไต้ฝุ่น โซนร้อนอะไรนี่แหละของเรานี่โดนไม่โดนหนัก นานๆไปนู้นบางทีว่าน้ำท่วมไหลลงมานะ บางทีก็50 ปีอาจจะเจอครั้งหนึ่ง ก็นับว่า คงจะทำบุญกุศลกันมาดี อยู่ในเมืองไทยก็สมบูรณ์บริบูรณ์นะ คราวนี้มาดูว่า ฝนนี่ ตกมาแล้วพืชพันธุ์ธัญญาหารก็มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ มีความเขียวชอุ่ม เราเห็นว่าถ้าเรามองภูเขาเขียวๆก็สดชื่นขึ้น บอกใจของคนเนี่ย มันจะสดชื่นด้วยความดี การทำบุญทำทาน รักษาศีลการเสียสละอย่างนี้ ก็จะทำให้หัวใจเรามันสดชื่นขึ้นหรือว่ามี บุญขึ้น บางทีคนมีทรัพย์สินเงินทองมากๆแต่ว่า ไม่รู้จักความว่าพอเนี่ยหน้าตามันก็ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะมันห่อเหี่ยวนะ มันเกิดความเครียดสูง คนมีตำแหน่งมากๆก็เหมือนกัน ทำงานบริหารไม่มีเวลาพักผ่อนไม่งั้นกับร่างกายคน พักผ่อนให้พอ อาหารที่ดีออกกำลังกาย ทางด้านจิตใจก็ฝึกนี่แหละ ที่จะทำให้ใจเราสดชื่นได้คือการสวดมนต์ การสร้างความดีเรื่องยิ่งสมาธินี่ช่วยมากเกิดปิติ นะปิติเกิดขึ้นหรือสมาธิสูงขึ้นไปอีกเนี่ย ทำจิตของเราให้มีความสดชื่นยิ่งเรามีวิปัสสนาจิตจะผ่องใส แล้วเราก็ฝึกจิตและสอนจิตให้เกิด ความพอดีบางอย่างมันก็ไม่ได้ทุกอย่าง แต่เราก็ทำความพอใจ ประหยัดมัธยัสถ์พอใจที่มีอยู่ก็มีความสุข แล้วมันก็ลองฟังดูก็บอกคุณหมอเขาพูดถึงว่า มี คน ถูกรถชนขาขาด2 คนอายุเท่ากันอุบัติเหตุเหมือนกัน อีกคนหนึ่งก็เป็นทุกข์เพราะว่าจะเป็นพิการไปตลอดชีวิต อีกคนหนึ่งก็ ดีใจมากว่าชีวิตยังมีอยู่ ไม่ตาย คือขาขาดไปหนึ่งข้างแต่ยังเหลืออีก นะยังเหลือร่างกายอะไรที่สร้างความดีได้กับจิตใจเบิกบาน มันอยู่ที่ใจที่จะทำความดี ความเห็นที่ดีนี่สำคัญ ความเห็นที่ดีคือการภาวนา บางคนก็ไปใส่บาตรทำบุญ ทุกวันใจสบาย บางทีก็มีคนเอา เห็นไปมากๆก็เกิดความร้อนใจเอ๊ะทำไมต้องเข้าวัดทุกวัน วันพระทำไมต้องไปรักษาศีล คือเขาเรียกว่าขัดความดี ขัดความดีของคนอื่นเขา ก็ เมื่อขัดอย่างนี้ใจมันก็ไม่ดีใจก็เศร้าหมอง ใจเศร้าหมองใจไม่มีพลัง ก็ส่งผลถึงร่างกายเกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ได้ ถ้าใจอนุโมทนา หรือยิ่งเป็นวันพระ สมัยพุทธกาลก็จะมีโคสกะ นาโคสกะเทพบุตร ถึงวันพระก็จะเป่าประกาศไปเลยนะ เป่าประกาศ ว่าวันนี้วันพระนะไปทำบุญทำอะไรกันบางทีคนก็หลงลืมไปนะก็ นึกขึ้นได้ก็ไปทำบุญกันสมาทานศีลกัน อย่างนี้ก็ได้บุญด้วยได้บุญได้ความดีขึ้นมา บุญนี้ถ้าคนฉลาดหาทำง่ายๆคนที่เป็นบาปแม้อยู่สมัยพุทธกาลเจอพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นบาปอยู่ ไม่เข้าหาพระพุทธเจ้ามีทิฏฐิมานะโต้เถียง ไม่ง่ายแสดงว่าคนจะต้องมีบุญด้วยพบพระพุทธองค์ที่จะสอนด้วย แต่ปัจจุบันนี้คงจะ โคสกาเทพบุตรเทพธิดานี่คงเยอะนะโยม เยอะนะ ถึงวันนี้วันพระ วันนี้วันพระส่งไลน์มาแล้ว วันนี้วันจันทร์ ผู้ใหญ่ก็ส่งเด็กก็ส่งเนี่ยสมมติผู้ใหญ่เด็กไม่ค่อยส่งหรอก ผู้ใหญ่ ส่งไลน์กันถึงแล้วเนี่ยเป็นโคสกาเทพบุตรเทพธิดากันหมดแล้วทุกวันเนี่ย เตือนกันก็ดีนะ คนมีใจบุญก็ส่งอะไรที่มันเป็นบุญ คนที่มีใจอย่างอื่นก็ส่งอย่างอื่นไป ส่งเครื่องย้อมใจไป คนทำบุญก็ส่งให้ใจเบิกบาน เพราะฉะนั้นก็การทำบุญก็มากขึ้น ง่ายขึ้นอาตมา แบงค์ธนาคารอาตมาเนี่ยเปลี่ยนสมุดบ่อยมากเลย ตั้งแต่มี QR code เลยนะ เนี่ยก็ติ้งมาอาตมาก็ดูวันนี้ทำบุญ1 บาท วันนี้ทำบุญ50 สตางค์2 บาทอาตมาก็สาธุไปตลอดแหละเอาใครทำบุญเท่าไหร่ก็สาธุหมดนะ มากน้อยโอสาธุสาธุนะแป๊บเดียว ธนาคารไป สมุดหมดอีกแล้ว แสดงว่าคนก็ใจบุญอ่ะ ก็เป็นก็ทำบุญเป็นนิสัย อาจจะไม่ต้องทำมากก็ได้บาทหนึ่ง5 บาท10 บาทก็ได้ เราเป็นนิสัยเมื่อเราไม่ได้ใส่บาตรใช่ไหม อ้าววันนี้เราไม่ใส่บาตรอยากจะใส่บาตรแล้วเกินก็ทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟไป5 บาท10 บาทเป็นก็เรียกว่า ทำบุญเพื่อให้จิตเราเบิกบานขึ้นเราได้สร้างความดี เพราะบางทีทรัพย์สินนี่ เก็บไว้มากๆเข้าเกินความจำเป็นมันก็เป็นภาระแก่เรา ลูกหลานก็อาจจะถ้ามีลูกหลานเนี่ยลูกหลานจะเอาใจเป็นพิเศษสักหน่อย จะรับแม่ไป บ้านนั้นบ้านนี้มันจะมามีคนรู้จักคนอยู่ถ้าแถวบางพลี ลูกหลานมาบวชเนี่ย เป็นยายตอนนั้นไปอายุสัก70ที่แรกๆลูกหลานไม่สนใจเลยยายก็อยู่นั่นแหละบ้านเก่าๆนั่นแหละ คราวนี้ ตอนสมัยนั้นก็ มัน20 ปีที่มันไร่ละล้านแล้ว หลานแค่มีที่เป็นร้อยไร่ นะความเจริญมันไล่มาเลยมาโอ้ ลูกๆรู้สึกว่าจะ ให้แม่ไปทานข้าวที่บ้านไปเยี่ยมบ้านอยู่กับลูกกับหลานผัดกันเวียนไปเลยนะนี่นะ รักแม่จริงแท้ๆ เขาก็มาทำบุญอยู่ปีนั้นมาทำบุญมันจะภาคพระเทศอยู่ปีนึง อันนี้ มีทรัพย์มากๆแต่แบ่งกันไม่ลงตัวลูกหลานเขาจะบอกเอา ที่ให้เราก็ให้เสมอกัน ทำไมเวลามาอยู่กับลูกชายคนนี้ปัญหาเกิด ทรัพย์สิน นั่นก็ให้พอดีพอดี เรามีก็เก็บ ไว้ยามเจ็บป่วยบางคนก็สุรุ่ยสุรุ่ยสุร่ายนะ อะไรบางทีมีเงินเป็น5 ล้าน10 ล้าน20 ล้าน ใช้ ไม่กี่วัน2 อาทิตย์3 อาทิตย์หรือ7 วันก็หมดละ ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่เห็นค่าของเงินบางที ก็นึกว่าสบายๆก็มีนิทานเหมือนกันว่า เด็กคนหนึ่งก็อยากจะรวยแต่ไม่เห็นค่าของเงินเห็นเขาไป เที่ยวกินเล่นสบายไปกู้เงินมาก็ทำบ้าง ไปไปมาก็ หมดตัวก็ไม่มีนี่เงินที่จะไปใช้เขา ต่อมาก็มีปัญญา เห็นโทษ ก็เลยขยันขันแข็งขึ้นมา ก็เอาเงินไปใช้เศรษฐีได้แต่เศรษฐีนี่เป็นคนที่เก่ง มองเด็กหนุ่มคนนี้ว่ามีแววตาที่มุ่งมั่น ถึงให้ยืมเงินให้ยืมเงินไปได้ อยู่นั้นก็คนจีนเนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของการดูลักษณะ นะของคน เป็นยังไงยังไงนี่ชำนาญ ในอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราเอาเวลามาทำความภาคเพียร ปฏิบัติ ภาวนามากๆก็ย่อมจะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตนี้ นะขออนุโมทนาด้วยวันนี้นะฝนฟ้าตกก็มาทำบุญ ใส่บาตรกัน อาตมาก็ฝนฟ้าตกก็พยายามบิณฑบาตอ่ะเพราะสมัยก่อนไปวัด หลวงปู่ คำดีฝนตกท่านก็บิณฑบาตตอนนั้นท่านอายุ60แล้ว ท่านยังบิณฑบาตกลางร่มแล้วมันก็จำติดตามกันนะ อยู่กับหลวงปู่ชาท่านก็บิณฑบาตนอกจากตกหนักจริงๆนะ ตกจนเปียกไปไม่ได้ เป็นการรักษาข้อวัตรของพระ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าถึงจะมีเอกลาภมากมายแต่อย่าลืมบิณฑบาต อย่าลืม อยู่โคนไม้ อย่าลืมใช้ผ้าบังสกุล ผ้าบังสกุลนี่อานิสงส์มากทีเดียว อานิสงส์อย่างอาตมาพรรษาที่3ใช้ผ้าบังสกุล ที่มันมีน้ำเหลือง ติดอยู่2 ปียังมีกลิ่นน้ำเหลืองอยู่เลย นะ แล้วก็ผ้าเนี่ยเราตากไว้กุฏิ เราเดินมาเลยประมาณ500 เมตร เราคิดถึงกุฏิเห็นภาพผืนนี้ก่อนเลย เรียกเป็นมรณานุสติในตัว เห็นผ้าเนี่ยชอบใจไหมไม่ได้ชอบใจเลยแต่ลองธุดงค์ดู พระพุทธเจ้าสอนว่าใช้ผ้าบังสุกุลเราก็ฝึกดูโอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะ นุ่งผ้าสบงไป ตากไว้กลิ่นยังมีอยู่นะกลิ่นน้ำเหลืองเนี่ย น้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ หรือการฉันยาดองด้วยน้ำมูด ยามีหลายอย่างอย่าลืมยาดองด้วยสมอน้ำมูด คนเป็นโรคผอมเหลืองทานข้าวไม่ได้ เอาสมอไปดองไว้ ถ้าเกิดเป็น สมอเนี่ย เป็น ปัสสาวะของวัวดำนะโอ้โหโยมกลิ่นไม่ต้องบอกเลย กลิ่นนี่ไม่ต้องบอกเลยโยม15 วันยังอยู่เลย อาจารย์ก็บอกว่ากล้าไหมกล้าอาตมาเป็นโยมก็เลยลอง โอ้โห กลิ่นดีแท้ๆมันยังติดอยู่ในลิ้นใน <laughs> ภาษา วัวดำเนี่ยแต่ก็เป็นยา ไม่ใช่หาง่ายนะหายากด้วย ปัสสาวะของวัวดำอันนี้ก็ปฏิบัติตาม คำสอนของ พระพุทธเจ้าก็ต้องมีอานิสงส์ ต้องมีอานิสงส์หลายสิ่งหลายอย่างอย่างวัดมาบจันนี่ ได้สร้างวัดก็บิณฑบาต ไปบิณฑบาตแล้วก็โยมเขาใส่บาตร ก็เขาก็มาส่งเขาก็เลยพามาดูที่นี้ แปลงนี้ ก็เพราะบิณฑบาต กลางคืนนั้นน่ะเขาบอกว่าเห็นพระธุดงค์เดินมา2 องค์ เขาก็ถึงเห็นหลวงปู่มั่นก่อนเขาไม่รู้จักหลวงปู่มั่น มีพระมาตำหมากก๊อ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 กเขาก็มานั่งเฝ้าอยู่โยมส้วนก็มานั่งเฝ้าอยู่เจ้าของสวนเดิม อยากจะได้ของดีไปค้าขาย หลวงปู่มั่นก็เลยโยนไปให้เหรียญหนึ่ง เขาก็ยังไม่รับอีก ท่านก็โยนไปเหรียญหนึ่งมาอ่านว่าหลวงปู่มั่น นะหลวงปู่มั่น ให้อีก2 เหรียญ ให้2 เหรียญ คราวนี้เขาก็ตื่นเลยกลางคืนน่ะถามภรรยาภรรยาก็พาไปวัดท่านพระเฟื่อง ก็บอกว่าเอารูปมาให้ดูตรงนี้แหละฝันเห็นเมื่อคืนนี้ เป็นหลวงปู่มั่นตอนเช้าอาตมาไปบิณฑบาต ก็ไปเจอพระลูกชายไปเจอโยมลูกชายเขา ก็เลยพาเดินมาดูที่แปลงนี้แหละ ก็ด้วยการบิณฑบาต ที่ประเทศอังกฤษที่ได้สำนักสงฆ์ครั้งวัดครั้งแรกวัดชีเทิดเนี่ยหลวงพ่อชาไปบิณฑบาต ชาวอังกฤษก็เลยบอกเขามีที่อยู่ตรงนั้น นะเขาก็เลยไป ถวาย ก็คือมีการเชื่อมต่อไปการพบปะญาติโยมเจออะไรอย่างเงี้ย สมัยนี้ก็คงไม่ต้องเจอแบบนี้ก็ได้นะ ไปบิณฑบาตทั้งไลน์ทั้งออฟแอปอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ คงไม่ได้อาหาร ประเทศนอกถึงบิณฑบาตได้ หลวงพ่อชากล้าหาญมาก มาเป็นเรากล้าหาญไหมเนี่ย ไปบิณฑบาตแล้วเขาจับเขาเป็นขอทาน หลวงพ่อชาบอกเราทำตามพระพุทธเจ้าไม่ต้องกลัว ไม่มีพระองค์ไหนไปบิณฑบาตต่างประเทศหลวงพ่อชาเอาบาตรไปบิณ ตำรวจก็เชิญไปโรงพักก็ไปอธิบายให้ตำรวจฟังว่าเราไม่ใช่ เราไม่ใช่ขอทานเราปฏิบัติตาม ของวัดพระพุทธเจ้าเขาก็ค่อยๆยอมรับขึ้น ตั้งแต่นั้นมา พระก็บิณฑบาตได้ ต่างประเทศนี้เริ่มบิณฑบาตได้เพราะว่าอังกฤษนี่เป็นต้นแบบ เรื่องความกล้าหาญของหลวงปู่นี่กล้าหาญมาก ไปในวัง ในหลวงในมนต์ไปฉันในวัง พระเขาไม่มีใครเอาบาตรไปหลวงพ่อชาเอาบาตรไปฉันด้วย ฉันในวัง พระเขาก็บอกว่าไม่อายในหลวงเหรอ หลวงปู่ชาบอกไม่อายพระพุทธเจ้าเหรอ นั่นเนาะ ท่านในบาตร รักษาเข้าวัดทำปฏิปทาให้พระเณรดูด้วยไง สอน พอปฏิปทาทำมาแล้วเดี๋ยวจะมาเสียตอนนี้จะทำไม่เอาท่านรักษา นะ ก็อนุโมทนานะโยมรับพร